เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคย ตอนนี้มีกาชาฮะนั่นก็คือกาชาอ่าโทชิโร่โทเซนแล้วก็คุมามุระนะแต่ไม่ใช่สามตัวนี้นะ เป็นกาชานิยาย Safwy ชุดที่ห้านะฮะ ชุดที่ห้าอย่างที่เคยอธิบายไป ในคลิปที่แล้วนะสามตัวนี้ โทเอ่อคุมามุระซาจินหรือว่าน้องหมาเป็น พี วี พี ที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว แล้วก็ แก้ทางยูฮบักกับสกิชิมะหรือว่าแชทพวกนี้ด้วยนะฮะ ต่อไปก็เป็น โทชิโร่โทชิโร่ตัวนี้ อ่า พี วี อี ทั่วไปแรง แล้วก็สังเวียนดูดีนะฮะว่าทำไมมันเลื่อนบ่อยจัง ต่อไปเป็นโทเซนนะ โทเซนตัวนี้ล่างแมลง เอาไว้ฟาร์มน้ำหอมสีส้มฮะ อ่าฟาร์มน้ำหอมเล็กใหญ่แล้วก็หยาดน้ำครับ ผมมีอยู่ทั้งหมด หกพัน เม็ดนะ ผม อาจจะเปิดแค่ ห้าพัน หรือว่าไม่ถึง อันนี้ต้องดูก่อนว่าในเจ็ด step เนี่ย เราดวงดีไหม ถ้าเจ็ด step นี้เราดวงดีมาก ผมก็จะเปิดต่อฮะ แต่ถ้าสมมุติว่า โอ้โหเจ็ด step เกลือจังเลย เราควรเบรกตัวเองไว้เพียงเท่านี้ฮะ แล้วก็ไปรอตู้แยกครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูก่อน ตู้แยก จริงๆมันก็ห่างกันไม่เท่าไหร่ไม่กี่วันนะฮะ ตู้แยกก็จะมาในวันที่ อ่า แป๊บนึงนะ นี่ฮะ ตู้แยกของโทชิโร่มาก่อนวันที่ อ่าสามสิบเอ็ดเดือนสิบเอ้ย อะไรเนี่ย ระยะเวลากิจกรรมสามสิบเอ็ดเหรอเอ้ยไม่ใช่ อันนี้มันสามตัว ขอโทษครับจำผิด ตู้แยกที่จะมาก่อนเลยก็คือวันที่สิบสองของคุมาวุระ หรือว่าตัวน้องหมา พี วี พี ในตัวร่วมตู้ก็โอเคครับ อ่าชูเฮตัวนี้แรงเป็นตัวที่ใหม่ รู้สึกจะดันกิว ถ้าจำไม่ผิด ต่อไปเป็นอ่าคุณอิบะยูจิชิโร่ตัวนี้ ฟาร์มคัง ฟาร์มคังครับ ฟาร์มคังแล้วได้ตังค์เยอะ ต่อไปเป็นแชทม่วงฮะ แชทม่วงตัวนี้ อ่าเล่น พี วี อี ทั่วไปแล้วก็เก่งมากๆในแชทตีแรงนะฮะ ต่อไปเป็นตู้ของโทเซนครับ ตู้ของโทเซนก็ มีงินม่วง งินม่วงตัวนี้ตีตีกิวฮะ อ่าน้องหมาก็ตีกิวได้ แล้วก็ตีธรรมดาแรง อ่ากิมจอฟ้าก็เล่นแรงอยู่ฮะ ดีอยู่ ของโทเซนมาวันที่สิบแปด แล้วก็ของโทชิโร่ครับ เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมมันไม่เรียงกันนะ ผมยังงงอยู่เลยเนี่ย ของโทชิโร่อ่ามาวันที่ยี่สิบสี่ฮะ ก็จะมีโทชิโร่ครับ แล้วก็มีฮันเบลฮันเบลสังเวียน แล้วก็โทเซนแดง โทเซนแดงน่าจะไปอยู่กับโทเซนม่วงเนาะ แล้วก็อิจิโกะฟ้าอายาคาชิ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ทางใดทางหนึ่งเยอะแยะมากมาย แต่ว่าเป็นตัวที่แรงอยู่ฮะ เล่นได้ดีฮะ อันนี้จึงเป็นทางเลือกนะ ถ้าเกิดกรณีที่เราเปิดตู้นี้แล้วเกลือนะ เราให้ไปเน้นตู้แยกที่ว่าเราอยากเปิดมากที่สุดดีกว่า โอเค ผมก็จะจัดเจ็ด step ธรรมดาก่อนเลย step แรกฟรี อ่า ฟรีไม่ได้อะไรครับ ต่อไปเป็น step ที่สอง ครั้งที่สองนะฮะ โอ้ ได้สี่ดาว เท่านั้น ต่อไปเป็น step ที่สามครับ ถ้าผมเปิดหมดเจ็ด step แล้วได้มาสักตัวนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ แต่มันก็มีคนที่ว่าทำได้จริงๆนะ คนที่แบบเปิดแล้วไม่ได้อะไรเลยก็มีเหมือนกัน มีเยอะด้วย ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นที่เปิดแล้วไม่ได้อะไร สำหรับการเปิดทีละครั้งนะฮะ อ่า ผีเสื้อบินหลายตัวแต่ก็ยังเป็นสี่ดาวอยู่ อันรอบที่ห้าฮะ ก็ยังเป็นฮินาโมริสามดาวครับ ตอนนี้มากสุดสี่ดาวครับ ยังไม่มีขึ้นห้าดาว หกครับ ใช้เพชรยี่สิบห้าเม็ดฮะ อ่า อันสุดท้ายครับ สำหรับการเปิดหนึ่งครั้ง รอบที่เจ็ด มาหน่อยเถอะ มอสนาสาธุ โอกาสได้ห้าดาว แปดเปอร์เซ็นต์ มาไหม ไม่มาครับ สำหรับการเปิดธรรมดา ลองแล้ว อันนี้ถือว่า ดวงผมอาจจะเกลือในตู้นี้ ต่อไปเป็น อ่า การเปิดแบบ สิบ ครั้งนะ step ที่หนึ่งครับ จัดไปเลย step ที่หนึ่งฟรี ผีเสื้อหนึ่งตัวครับ ไม่ได้อะไรครับในการเปิดครั้งนี้ ต่อไปเป็น step ที่สองครับ ผีเสื้ออย่างเดียวอย่างนี้ ผีเสื้อตัวเดียวอย่างนี้ตัด cutscene เลย ไม่มีแน่นอน ผมเริ่มได้กลิ่นความเค็มแล้วครับ และผมคิดว่า อาจจะต้องหยุดไว้แค่เจ็ด step เท่านั้นนะ ผีเสื้อสองตัว สีทองไม่ปฏิเสธฮะ อืม step ที่สี่ครับ ผีเสื้อหนึ่งตัว โอ้โห ไม่มีอะไรเลยครับ ทุกคน สี่ step แล้ว ยังไม่ได้อะไรเลย step ที่ห้าครับ อันนี้ไม่ใช่การันตี step ที่ห้าได้ไหมอ่ะลุงมาฮะ ใน step ที่ห้า ได้กลิ่นความเค็มมากๆเลยนะเนี่ย
わしを誰だと思うておるのじゃ。姿は変わっても腕は落ちたりせんぞ。
โอ้เดอะแซมอันนี้น่าจะเป็น อ่า โอเค โยโยรุอิจิ โยรุอิจิดีอยู่ฮะ อาจจะไม่ได้แรงโดดเด่นอะไรมากมาย แต่อยู่ในระดับที่แรงแล้วก็เป็น top top เลย โอเค ต่อไปเป็น step การันตีนั่นก็คือ step ที่หกครับ ผีเสื้อหนึ่งตัว step ที่หก
運命とはまるでチョコラテに混ぜられたリーカのように
กับโกราเต้
人生を味わい深く変えるもの。
เฮ้ยไอตัวนี้ เออ นั่นแหละ ตัวที่สู้กับอิจิโกะฮะ คำพูดอะมันคุ้นๆไง
究極の美の前ではこの程度の電撃
อันนี้ก็เป็น อ่า อารันคาซอมบี้เหมือนกันอะที่มายุริเป็นคน เออ สู้กับยูเมจิกะ
捨てたものまでまたつけてくれちゃって。
นักวิทยาศาสตร์เพี้ยนนั่นนะ
本当にムカつくわね、あの変態科学者。
เอ้ยนี่อารันคาที่ตายแล้วมาครบเลยหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะ โอ้โห เอ๊ะเฮ้ อารันคามาครบชุดเลยครับ ต่อไปเป็น step ที่เจ็ดครับ ตานี้ก็ได้เยอะอยู่นะ ตั้งสามตัวเลย แต่ว่ามันหลังตู้อะ แล้วมันแบบสามตัวเนี้ย เอาตรงๆไม่ค่อยได้ใช้อะไรเลย
わしが選ぶ道の先にあるのは
เออ
絶対なる忠義。
อ่ะ โคมามุระผมมาครับหนึ่งตัว ตัวเดียวเหรอ
見せてやるぞ。
อืม
本物の
การลอบสังหาร
暗殺を。
โอ้ ยังเก่า
俺は隊長として大勢の命と思いを背負ってんだよ。
กับตรัน แคลรี่ อ๋อ โทชิโร่ผมมาครับ ทุกคนครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดเพิ่มอีก สาม step ดูกัน แล้วถ้ามันยังดีอยู่แบบนี้นะ ห้าพันครับ เอาให้ครบ หวงไว้พันเดียวพอ เอาอันนี้ไม่ได้ครับ สเต็ปที่แปดไม่ได้ สเต็ปที่เก้าครับ ผีเสื้อสองตัว สามตัว สีทองปฏิเสธไหม อ่า สึกิชิมะงามาครับ สเต็ปที่เก้า
ようこそ
สู่โลกสลับด้าน
逆さまの世界。
อ่า โอ้ ตัวเก่าเชียว คือบางทีเรานึกออกนะ แต่นึกชื่อมันยังไม่ค่อยออกไง เอ้ย เผลอกดไปหาย กริมจอ อืม ต่อไปเป็นสเต็ปที่สิบ อ้าว กิมจอม่วง ไม่ใช่กิมจอฟ้า ผีเสื้อหนึ่งตัว สีทอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ สิบสเต็ป เข้าไปแล้ว อย่าไปกลัวครับ เอาอีก สเต็ปที่สิบเอ็ด ไม่มีครับ สเต็ปที่สิบสอง เริ่มได้กลิ่นฟาร์มเคลมแล้วฮะ หลังๆ สเต็ปที่สิบสาม เหลือ สามพัน พอดีครับ ควรจะต่อไหม
集
究極の美の前ではこの程度の電撃、スポットライトも当然よね。
เอ๊ะ มัน ตัวหน้าตู้มันแบบไม่ออก มันไปออกตัวอ่า หลังตู้แล้วที่แบบ ไม่ค่อยได้ใช้อะไรซะด้วยนะ สาม อืม <coughs> สเต็ปที่สิบสี่ครับ อ่า ฉันขอปฏิเสธ
わしが選ぶ道の先にあるのは絶対なる忠義。
โอเค คุมามุระผมมาสองละ
う
โดนโดนี่ สเต็ปที่สิบห้าครับ นับตลอดฮะ ผีเสื้อสามตัว มาไหม ปฏิเสธไหม โอเค
究極の美の前では。
โอ้โห ไอตัวนี้จะตันเลยไหมเนี่ย โอ้โห กระเทยผมมีสิทธิ์ตันนะเนี่ย <coughs> สเต็ปที่สิบหกครับ ไหลครับ ไหล ตอนนี้ไหล สิบหก ไม่มี ข้ามไปเลย ต่อไปเป็นสเต็ปที่สิบเจ็ด ผีเสื้อหนึ่งตัว ปฏิเสธ
運命とはまるでチョコラテに混ぜられたリーカンのように
เออ ตัวนี้อีกละ ตัวที่สู้กับอิจิโกะฮะ
人生を味わい深く変えるものだ。
อือฮึ อ่าฮะ มัตสึโมโตะนมโต ฮินาโมริเมียโฮน่า เออเฮ้ย ตัวหลังตู้ออกบ่อยฮะ แล้วก็คุมามุระก็มาบ่อย สเต็ปที่สิบแปดครับ อันนี้ผมจะเอานะทุกคน ผมเปิดหมด หกพัน เม็ดเลย หกพัน เม็ดเนี่ยเรามาดูกัน สเต็ปที่สิบเก้าครับ อืม สเต็ปที่ยี่สิบครับ ผีเสื้อหนึ่งตัว ไม่มีปฏิเสธเลย อืม ออกแนวเกลือเลยนะเนี่ย สเต็ปที่ยี่สิบเอ็ดครับ แต่ใครที่รู้ตัวว่าเสี่ยงอะไรเงี้ย อย่า อย่าเปิดแบบผมนะ เพราะว่าการหลุด rate แล้วมันโอกาสออกค่อนข้างที่จะน้อย เดี๋ยว เมื่อกี้ผมนับยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดวะ ลืมวะ อันนี้น่าจะสเต็ปที่ยี่สิบสอง อื้อหือ สเต็ปหลังๆนี่คือไม่ออกเลยอะ เหลือห้าร้อยเท่านั้นครับ ไม่ลุ้งเลยปฏิเสธอย่างเดียว
焦がれるものを追うための力。求めたのはそれだけだ。
อ่า โอเค ซุยฟงมา ซุยฟงก็ดีนะ ตัวเดียว โอ้โห ขนาดเว้นไว้หลายสเต็ปยังออกมาตัวเดียว <coughs> เหลืออีกสองร้อย สามร้อยเมตร ผมได้สองสเต็ป อันนี้เป็นสเต็ปรองสุดท้าย ไม่มี สเต็ปสุดท้ายต่อไปครับ ผีเสื้อหนึ่งตัว หมดครับ อือหือ เยอะอยู่นะ แต่เป็นการเปิดที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงสุดๆเลย แต่เดี๋ยวตู้คุมามุระเดี๋ยวเจอกันต่อ <laughs> คุมามุระเอาแน่ครับ โอ้โห กดรับของแบบไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ เดี๋ยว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 มารับดีกว่า โอเค เรามาสรุปกันว่าเราได้อะไรกันมั่งนะฮะ ที่ได้เลยคืออ่าซาจินโคมามุระสองตัว โทชิโร่หนึ่งตัวซุยฟงหนึ่งตัว โยรุจิม่วงหนึ่งตัวอ่าตัวกระเทยตัวนี้หนึ่งสองสามสามตัว อ่าตัวนก อ่าจุลันติหรือเปล่าจำไม่ได้ หนึ่งตัว ตัวอดีตเอสปาดาที่สู้กับอิจิโกะตัวนี้สามตัว เกมจอม่วงหนึ่งตัว สามตัวนี้ไม่เกี่ยว อ่า อืมชินจิ เก่าหนึ่งตัวซุยฟงเก่าหนึ่งตัวฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบห้าตัว ก็อยู่ในระดับที่ไม่ถึงกับเกลือนะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีตัวหน้าตู้น่ะ เกลือเลยจริงๆนะเกลือแบบตรงๆเลยเกลือเกินไปเลยแต่อันนี้คืออยู่ในระดับที่โอเคอยู่ ใช้ได้อยู่ โอเค ยังไงใครเปิดได้ดีไม่ดีอะไรยังไงเดี๋ยวเอามาขิงกันได้เลยนะฮะ เพราะผมได้ตัวหน้าตู้มาสองตัวละ แต่บางคนก็บอกว่าเปิดเจ็ดสเต็ปได้ครบสามตัวก็มีเหมือนกันนะ แล้วก็โกรธนายอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าขิงได้ไม่เป็นไร โอเคยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ